ไหนมีใครกำลังหาของขวัญส่งมอบความสุขท้ายปีให้คนที่รักบ้าง มาส่งมอบความสุขท้ายปีด้วย Saint Croissant กันดีกว่าวันนี้พี่มอสก็อยู่ที่ร้าน Saint Croissant ครัวซองเนยสดแท้สอดไส้เขาใช้เนยแท้และวัตถุดิบนำเข้ารวมถึงเขายังมีเบเกอรี่อื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นคอฟเฟอร์โดนัทสอดไส้ขนมหวาน homemade ให้เลือกกว่า 30 เมนู ที่สำคัญช่วงนี้เขามีเซ็ตครัวซองสุดคุ้มที่ขนขบวนมาถึง 3 เซต อย่างเซตนี้แซงจอลลี่จาก 503 บาทหรือ 419 บาท มอบเซตนี้ส่งความสุขท้ายปีให้ใครๆก็รัก เพราะในเซตมีทั้งครัวซองคอฟเฟอร์โดนัทแถมมี card ให้เลือกเขียนอวยพรกันถึง 4 แบบในเซตจะมีครัวซองไส้นมสดไส้โกโก้ ครัวซองไส้ช็อกอัลมอนด์และไข่เค็มลาวา ครัวซองครีมอัลมอนด์คอฟเฟอร์เมซี่ช็อกครัวซองไส้ชาเขียวถั่วแดงและไส้ครีมสตรอเบอรี่สองรสนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะเหมาะกับช่วง festive สุดๆนอกจากนี้ในเซตยังมีโดนัทไส้นมสดไส้โกโก้และโดนัทไส้ราสเบอร์รี่กับไส้โอริโอเดี๋ยวเรามาลองกินครัวซองไส้ครีมสตรอเบอรี่กันอ้าวเข้าปากนมสตรอเบอรี่หอมเปรี้ยวนิดหวานละมุนลิ้นมากมาต่อกันที่ครัวซองไส้ชาเขียวถั่วแดงอ้าวเข้าปากมัทฉะชาเขียวกับถั่วแดงเข้ากันสุดๆส่วนคอฟเฟอร์เมซี่ช็อกก็รสชาติเข้มข้นรสช็อกโกแลตโดนัทของเขา